ครับรถเช็คร้อยพร้อมใช้ครับกับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ปี ห้าสาม ครับกับค่าตัวราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับยางใหม่สี่เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้นะครับใบมีดหน้าใหม่นะครับลูกหมากคานหน้านะครับเช็คใหม่ทั้งระบบนะครับกับค่าตัวที่ถือว่าคุ้มๆนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถนะครับตัวนี้ผมให้เปอร์เซ็นต์นะครับเกือบร้อยนะครับคันนี้ผมเช็คปั๊มนะครับเปลี่ยนหูฉีดให้ใหม่นะครับอ่าล้างถังน้ำมันให้ใหม่เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่เก็บสีใหม่นะครับเปลี่ยนสติกเกอร์เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนูนให้เรียบร้อยนะครับส่วนชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้ไม่ขึ้นนะครับไฟวัดรอบอะไรต่างๆปกตินะครับอ่าฝาครอบเกียร์เบาะผมหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยแผ่นหลังคาผมเปลี่ยนใหม่ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ อ่า หกใบนะครับยี่สิบหกนิ้วนะครับของตาช้างแท้ๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับสภาพพร้อมใช้วันนี้ทดสอบหน้างานจริงนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่ว่าจะติดตามทางฝั่งสปป.ลาวติดตามทางภาคใต้หรือว่าติดตามกันทั่วประเทศไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกนะครับที่กำลังหารถไว้ให้ทางบ้านใช้นะครับเราก็มีบริการจัดส่งให้นะครับสนใจคันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับติดต่อสอบถามที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่ซี่นะครับทดสอบระบบให้ชมครับ วันนี้รีวิวกันสองช่องเหมือนเดิมครับกับช่องณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะครับอ่า เสียงแน่นๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับระบบหางสมบูรณ์นะครับตัวนี้จะเป็นระบบนะครับเป็นคลัตช์แห้งนะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับหน้างานจริงครับ เฟืองท้ายไม่หอนครับ เฟืองเงียบนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ก็คือจบแล้วครับรถไถนะครับใครที่ซื้อไปไว้ใช้งานนะครับอ่าถึงปีรถมันจะเยอะนะครับแต่เราได้บิ้วใหม่ได้เก็บงานใหม่ได้เช็คใหม่เหมือนรถใหม่แล้วนะครับรับรองว่าเป๊ะแน่นอนนะครับสังเกตที่ควันครับควันไม่มีไหลนะครับควันไม่มีดำนะครับการเผาไหม้ถือว่าดีมากๆนะครับกับราคาค่าตัวคุ้มๆนะครับอีกหนึ่งครั้งที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้จัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับหรือเพื่อนๆที่ติดตามทางฝั่งลาวนะครับอยากได้รถไปใช้ก็มีเสียค่าข้ามเพิ่มนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับ อ่านะครับ four wheel ทำงานปกติครับกำลังเหลือๆงืดนะ สุดยอดครับใบมีดใหม่นะครับตัวนี้นะครับใบมีดผมเปลี่ยนใหม่มันก็จะดันยากหน่อยนะฮะ ดูนะครับโหลดหนักๆนะครับดู four wheel ครับ หางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับ ปัดเลย โอเคครับ ปัดท้ายปกตินะครับ ดอกยางใหม่ๆนะครับ จัดยางให้ใหม่สี่เส้นยางหลังเป็นโอตานิด้วยนะครับ ไม้วัดรอบเป็นปกตินะครับ ฝาเครื่องเปิดไม่ได้เด้อพี่ซี่มันมันติดเดี๋ยวเวลาเปิดฝากระโปรงมันติดบ่ มันติดขางบ่บ่บ่ติดขางบ่บ่เป็นหนัง ผมยานมันไล่ อ่า งาออกจักหน่อยเอองาออกจักหน่อยแล้วก็ดึง เดี๋ยวรอเปิดฝากระโปรงก่อนนะ ตัวนี้นะครับได้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ อ่า น้ำนะครับ ไม่ดันเด้อนะครับ น้ำดีนะครับ ไม่ดันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ดึงก้านวัดครับ ดึงก้านวัด ว่าต้องดึงโดนเด้อเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะตีออก มันอยู่ต่ำ เครื่องดีครับ อ่ะ ชัดเจนนะครับ ตรงปกไม่มีจกตาครับกับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ รถปี ห้าสาม เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ จัดส่งฟรีให้ สามร้อย กมนะครับ กับราคาที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้รีวิวหน้าแปลงจริงครับ ทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกัน เวทล้อหลังข้างละสองก้อนนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะ ขอบคุณครับ